สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ในช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครรออยู่บ้างนะคะนิสสัน Navara สี่ประตูเกียร์ manual นะคะ วันนี้สีดำดุๆจัดมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัว Black Edition ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะเป็นนิสสัน Navara สองจุดห้า E Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรถโฉมใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ ใช้งานได้แบบเนียบมากๆเลยนะคะ รถไม่ค่อยผ่านการใช้งานมานะคะ พี่ๆ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อคนเดียวโดยไม่ต้องค้ำได้เลย เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะคะสำหรับเจ้านิสสัน Navara คันนี้นะคะ ว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมินบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ หรือจะเข้ามาซอย เจ็ดสิบ ก็ได้นะคะ เจ็ดสิบ ตรงมาเจอเลยนะคะ สุดซอย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนิสสัน Navara คันนี้นะคะ เขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง มาดูในส่วนขององค์ประกอบด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ตัดด้วยโรงผึ้งนะคะ ที่เป็นสีเทานะคะ สัญลักษณ์นิสสันโครเมียมตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนกอสี่สี่สามเจ็ดกรุงเทพอ่าอุบลธานีนะคะอุบลราชธานีนะคะ คันนี้ต้องรถต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพก่อนเนาะ ไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ชุดไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ สภาพหลอดไฟใหม่เอี่ยมไม่แตกไม่ร้าว มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่นะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งไฟตัดหมอกก็ไม่แตกไม่ร้าวเช่นเดียวกัน แทบจะไม่มีรอยแตกงานเลยสำหรับคันนี้นะคะ ดวงไฟใสกิ๊กๆเลย กระจังด้านหน้านะคะ ด้านล่างนี่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เส้นสีส้มสวยงามนะคะ สภาพโดยรวมใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมจริงๆ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยเขาจะมีชุดกันชนมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำทั้งสี่มุมเลยนะคะ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ เรียบเนียนนะคะ เป็นลาย Black Edition ด้วย แล้วก็สภาพนะคะ ไม่ไม่ไม่ลอกไม่ไม่ลอกไม่เก่าเลยนะคะ คันนี้ได้รถสภาพใหม่แน่นอนพลอยใส warranty เลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวล้อกันนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กลงดำนะคะเป็นล้อเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะหัวน็อตหกรูแบบนี้นะคะสัญลักษณ์นิสสันชัดเจนโลโก้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งสภาพยางนะคะยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่เลยคันนี้นะคะสภาพสะพานยางนี่ลึกๆเลยไหน แล้วก็ภายในซุ้มล้อนะคะใหม่สะอาดนะคะคันนี้ล้างขัดสีให้เรียบร้อย เหลือทำความสะอาดอีกแค่รอบเดียวนะคะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะบันไดข้างแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะตรงตัวบันไดเขาเนี่ยก็จะตัดด้วยเส้นสีส้มสวยงามนะคะแล้วก็โลโก้เนี่ยมาครบเลย นี่สภาพด้านข้างนะคะขึ้นมาเลยนะคะเจอกระจกมองข้างนะคะปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกด้วยนะคะนี่แบบนี้ ไฟเลี้ยวนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆเวลากลางคืนจะสวยมากมันอ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานเลยที่สำคัญติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ ด้ามจับประตูนะคะเป็นสีดำนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วก็มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะคะ นี่รูปทรงด้านข้างนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ลงตรงซุ้มล้อเนี่ยเขาจะมีกันชนให้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะคะมีให้ ดูด้านท้ายของเขาเลยนะคะท้ายของเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะจะเป็นทรงแบบตูดเป็ดนะคะแล้วก็ได้ไฟท้ายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย โลโก้มาครบมาพร้อมกับกล้องถอยนะคะหนึ่งตัวด้านหลังตรงนี้ นะคะแล้วก็บันไดหลังมีให้ครบหมดเลยนะคะสภาพไฟนะคะเป็นไฟเดิมๆเลยไม่มีแตกไม่มีร้าว แม็กไลเนอร์นะคะใหม่สะอาดนะคะนี่ มีชุดกันกระแทกให้รอบคันนะคะสภาพนี่ไลเนอร์สะอาดใหม่นะคะพร้อมใช้งาน ใครนะคะอยากได้รถครอบครัวนะคะที่เป็นรถกระบะ เป็นรถครอบครัวได้ด้วยแล้วก็ขนของได้อีกด้วยนะคะคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนในราคานี้นะคะ มาดูด้านในกันเลยนะคะด้านในนะคะออกแบบมาเป็นสีดำ ตัวที่พักแขนตรงนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานเลย แผงด้ามจับประตูนะคะด้านในจะเป็นโครเมียม มาดูในส่วนของตัวด้านในกันเลยนะคะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีส้มซึ่งสภาพเบาะนะคะต้องบอกเลยว่ากริบมากๆนะคะไม่บอบไม่ช้ำเลยคันนี้ พวงมาลัยของเขาก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะสามก้านแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะมีในส่วนของตัวโหมดต่างๆนะคะมาให้ครบเลย ต้องบอกเลยว่านิสสันนาวาร่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยห่วงฟังก์ชันสักเท่าไหร่นะคะจะให้มาเต็มๆเลยแล้วก็คันนี้นะคะเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องใช้กุญแจอยู่ด้านซ้ายนะคะของพวงมาลัยนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ มีที่เก็บเอกสารให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทั้งหมดเลย Bluetooth Google Map นะคะ เชื่อมต่อได้เลย แล้วก็ตัวแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวแอร์ระบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาเราจะเจอในส่วนของตัวเกียร์นะคะ manual ที่เป็นแบบถุงคลุมนั่นเองนะคะ ก็ดีเลยนะคะ สามารถกันสิ่งสกปรกเข้าไปในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์ได้ ลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอในส่วนของที่เก็บแก้วน้ำแล้วก็เบรกมือนะคะ ตัวเบรกมือเขาก็จะมีถุงคลุมให้เช่นเดียวกัน คอนโซลด้านบนนะคะ นี่ดูเลยนะคะ มีดวงไฟมาให้นะคะ ซึ่งเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบทันสมัยล่าสุดเลย แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ พลาสติกนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ฝั่งนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนี่ อันนี้นะคะ ถ้าใครไม่เอานะคะ แจ้งแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวลบออกให้นะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าใครเป็นสายมูนะคะ เอาไว้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ อ่ะเปิดมานะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยด้านหน้าถูกพักถูกอันนี้ปรับมาด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ แล้วก็สภาพภายในนะคะ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวแอร์หลังเราสามารถปรับได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ที่วางแก้วด้านล่างตรงนี้เห็นไหมเอ่ย มีให้วางได้ถึงสองแก้วเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นมาเต็มนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะราคาถูกนะคะ ราคาถูกราคาดีออปชั่นฟังก์ชันเยอะๆนะคะ ระบบเล่นลูกเล่นเยอะ อันนี้ต้องยกให้ Navara เลยนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่ขายดีมากๆนะคะ ในโชว์รูม ต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆจริงๆนะคะ คันนี้ โอเค คันนี้ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ โทรมาได้ตลอดนะคะ รับปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่เครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยติดแบ็คลิสต์ไม่เคยติดบูโร ไม่เคยติดล่าช้านะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงมาตลอดเนี่ย ได้สิทธิ์ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ถ้าถามว่าซื้อรถกับพลอยใสนะคะ แถมอะไรให้บ้างนะคะ แถมรถคุณภาพดีนะคะ รถสวย รถราคาถูก รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตีลังกานะคะ แถมพรบภาษีต่อให้นะคะ แล้วก็บริการหลังการขายนะคะ มีให้นะคะ ครบเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ใครที่มาซื้อรถกับพลอยใสพลอยใสแถมให้ไม่อั้นเลยนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะกำลังมองหารถใช้งานสักคันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ให้พลอยใสได้ดูแลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ